จอดจอดจอด
จังหวัดลพบุรี
ครับ
ถ่ายถ่ายมุมกว้างมุมอะไรให้มันเห็นรถเห็นเส้นทาง
เราชื่ออะไร ตะวัน
ภาพนิ่งเลย
อยู่ตะวันนิวน้ำเงินอยู่บ้านเลขที่
เก่งเก่งภาพนิ่ง
เราเป็นอะไรกันทั้งสองคน
เป็นแฟนครับ
เป็นแฟนกันใช่ไหมครับ
ครับ
เรามาที่นี่มาทำอะไร
มาเอาอันนี้มา
ใช่ไหมที่เอามาวางไว้ตรงป้ายนี้นะ
ครับ
อันนี้คือป้ายเอ่อ ป้ายสิ้นสุดทางแผ่นทางหลวงแผ่นดิน
ครับ
บนถนนเส้นอ่าหลานทรายประคำ
ครับ
นะครับ ยานี้อยู่ในกระเป๋านี้นะเดี๋ยวแกะดูต่อหน้าเรานะ
ครับ
เราไปรับมาจากที่ไหน
กีน้ำมมินครับ
นวมินทร์นวมินทร์ที่ไหนที่กรุงเทพใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
จำนวนเท่าไหร่ที่เรารับมา
คือผมไม่ได้แกะดูครับ เต็มเลยครับ
สามปีติดที่ไหนครับ
ติดที่นางรองนี่ครับ
ติดที่นางรองนะพ้นโทษมานานยังครับ
พ้นโทษตอนปีหกสองครับ
พ้นโทษกับผม
ผมยืมเงินเขาไปทำก่อสร้างเงินไม่พอคราวนี้เขา
แล้วตอนที่เขาอยู่ไหนโรรู้ไหม
เขาบอกว่าอยู่ลาว
อยู่ลาว
ครับ
เราก็ได้
หรือประมาณเอ่อ
เร็วโกหกว่าอยู่กรุงเทพ
สามหมื่นหกพันเมตร
ลดได้ไหมครับเนี่ย ผมไม่เคยเสพครับ ไม่เคยครับ
โอเคครับ
โอเค